ถ้าไม่จ่ายก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่มีเงินจ่ายให้ทำงานแทนได้ไหมล่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับผู้จัดการ
ก็อย่าป้านี่กินข้าวแล้วไม่ยอมจ่าย อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว นายเป็นคนรับยายป้านี่เข้ามาในร้าน นายต้องรับผิดชอบ
ผู้จัดการครับ ผมขอคุยกับเขาก่อนได้ไหมครับ พี่ครับ พี่กินแล้วพี่ก็ต้องจ่ายเงินนะ
ก็ฉันไม่มีเงินจ่ายนี่ ให้ฉันกวาดพื้นหรือว่าล้างจานแทนได้ไหม
ได้ไงล่ะป้า ทำแบบนั้นรายได้ฉันก็หายหมดพอดี
ใจเย็นก่อนนะครับผู้จัดการ ถ้าอย่างนั้น ผมจ่ายให้เองครับ
ดี ค่าอาหารของยายป้านี่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใครเป็นป้าหล่อนยะ ผู้จัดการหน้าเลือดค่าอาหารก็คิดเกินจริง น้ำเปล่ายังขวดละสามร้อยเลยบ้าหรือเปล่า
ไม่ต้องพูดมาก ไม่มีเงินยังมากินร้านอาหารหรูๆอีก ถ้าไม่จ่ายฉันจะแจ้งตำรวจ
ใจเย็นก่อนครับผู้จัดการ นี่ครับ
ก็แค่นี้ ครั้งหน้า ท่านนายรับลูกค้าแบบนี้เข้ามาในร้านอีกฉันไล่นายออกแน่
คุณคะ คุณจะจ่ายค่าอาหารแทนฉันทำไมคะ คุณก็รู้ว่าผู้จัดการบวกราคาเพิ่มขึ้นตั้งสองเท่า
ช่างเขาเถอะครับผมไม่อยากให้พี่ต้องเดือดร้อน อีกอย่างผมก็ไม่ได้ให้ฟรีๆพี่ต้องคืนผมด้วย
น้องนี่เป็นคนดีจังเลยนะ ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้น้องไปเจอพี่ที่นี่นะพี่จะคืนเงินให้
คุณณัฐลิกา ประธานบริษัท เอ ดับเบิลยู ประธาน